สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินประกอบไปด้วยราศีมังกร พฤษภ และก็ราศีกันย์นั่นเองนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้แล้วนะคะ Happy วัน Halloween Day ด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ และไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานนะคะของชาวธาตุลม อุ๊ย ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ เมื่อกี้เพิ่งอัดธาตุลม <laughs> ชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะจ๊ะ โอเค ไพ่พลังงานของพวกคุณค่ะ ชาวธาตุดินคือเก้าไม้เท้า ช่วงนี้มีความอึดอัดใจอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะ มันเกิดความรู้สึกเหมือนแบบเราอึดอัด เราเบื่อเบื่อ เราเบื่อสภาพแวดล้อมรอบข้าง เรารู้สึกเหมือนแบบ มัน มันมีอะไรที่มันหนักใจอะ บางทีก็อยากจะ move เนาะ อยากจะ move ออกไปจากสิ่งแย่ๆเหมือนกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาความรักของพวกคุณค่อนข้างที่จะ perfect นะคะ มีการพูดคุย มีการเคลียร์ใจอะไรบางอย่างนะคะ มีการคืนดีกัน ถ้าคู่ไหนนะคะที่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเนาะ ถือว่าที่ผ่านมาของชาวธาตุดินเนี่ย แลดูเหมือนแบบ มันเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ว่ามันไม่ได้ออกแนว มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะ ถ้าดูจากพลังงานไพ่เนาะ อาจจะมีอาการคิดมาก อาการรู้สึกเหมือนแบบ คุณอาจจะสงสัยอะไรในตัวคู่ของคุณก็ได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา มันเลยขึ้นเก้าไม้เท้าไง อดีตที่ผ่านมาเนี่ย มัน Lover น่ะ Lover ถ้าอ่านในลูปของคนมีคู่เนาะ จะบ่งบอกหมายถึงการมีตัวเลือกทางเลือกมี choice เพิ่มนะคะ หรือไม่ตัวคุณเองในช่วงนี้แลดูมีเสน่ห์มากเลยอะ ใช่ ก็แลดูมีคนนั้นคนนี้นะคะ เข้ามาแวะเวียนแจกขนมจีบไม่เว้นแต่ละเจ้าเลยนะคะ เข้ามาทุกวัน เข้ามาเรื่อยๆ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง อ่า การจุกจิกกวนใจอะไรแบบเนี้ยนะ นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่มีอะไรมากนะคะ คุณแลดูผ่านไปได้ด้วยดีเชียวละชาวธาตุดิน แล้วเดือนนี้ล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงคะกับคู่ของคุณบ้างคะชาวธาตุดินนะ ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ นึกถึงคนที่คุณ รู้สึกอยู่ด้วยนะคะ คนที่คุณคบอยู่ดีลอยู่ณตอนนี้นะคะ ชาวธาตุดิน โอเค หก ไม้เท้า อ่า หกดาบเนาะ วันนี้พูดผิดเยอะจัง The Temperance ค่ะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ เจ็ด ไม้เท้า สี่ถ้วย The Sun โอเค และมีความอึดอัดใจบางอย่างในเรื่องของการทำอะไรแล้วไม่ค่อยบอกกันหรือเปล่า The Sun อันนี้อาจจะหมายถึงการพักรบได้ด้วยนะคะ หรือไม่การถอยออกมากันคนละก้าวได้ด้วยนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันมีความอึดอัดมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าไปจี้ถามอะไรหรือเปล่านะคะ กิ๊บรู้สึกว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ชาวธาตุดิน หกดาบเนี่ยบ่งบอกหมายถึงการ move on การหนีปัญหาสักครู่หนึ่งด้วยนะ หมายถึงว่าเราก็พยายามที่จะเดินออกจากลูปตรงนี้ก่อนนะคะ ยังไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาเคลียร์หรือว่าลุกขึ้นมาพูดอะไร กิ๊บมองว่าในเดือนตุลาคมนี้แลดูเหมือนจะมีปัญหากับบุคคลที่สามด้วยนะคะ เพราะว่าชัดเจนมากๆเกี่ยวกับเรื่องตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ตอนนี้ชาวธาตุดินรู้สึกอึดอัดใจนะคะ พูดอะไรก็ไม่ค่อยได้ ก็ได้แต่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ในลูปแบบที่มันยังพอไปด้วยกันได้ได้อยู่นะ คุณจะได้ไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างนะคะ ของคู่ของคุณนะ ชาวธาตุดิน เดี๋ยวเรามาขยายกันว่าคุณจะได้รับรู้เรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมีคนคุย มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ แต่ว่า อืม อาจจะเพื่อน เขาเรียกว่าคู่ของคุณอาจจะบอกแค่เพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่เข้ามาอาจจะคิดไม่ใช่แค่เพื่อน แล้วคู่ของคุณก็อาจจะไม่ได้คิดกับเขาเกินเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ว่ามันยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่สาม ชัดเจนเหมือนกันนะจ๊ะ และสถานการณ์ในฝั่งของคุณบ้างเลยคะ ชาวธาตุดินเจ็ดเหรียญนะคะ The High Priestess ค่ะ ช่วงนี้ลางสังหรณ์ดีนะคะ ลางสังหรณ์แม่นๆนะคะ อืม ช่วงนี้อาจจะนอนหลับยากด้วยหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุดิน อาจจะคิดเยอะคิดมาก บางเรื่องบางราวเป็นตุเป็นตะเลย แนะนำให้ถามกัน คุยกัน เคลียร์กันนะจ๊ะ เพราะสถานการณ์ในฝั่งคุณนะคะ คุณรู้สึกเหมือนแบบโอเค น่าจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ต้องจับให้ได้ ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร เพราะบางทีเขาทำอะไรแล้วมันเหมือนมันมีอะไรน่าสน น่าสงสัยอะ เออ คุณก็ เหมือน เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร ชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่นนะ ด้วย ด้วย ด้วยตัวธาตุของเขาเองนะคะ เป็นคนที่แบบพร้อมที่จะทุ่มเทกับความรักมากๆเนาะ เลยรู้สึกว่าถ้าเจออะไรที่มัน toxic หรือว่าเจอปัญหาอะไรที่มันไม่สามารถเคลียร์ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ ธาตุดินคือจะใช้สมองเยอะมากๆ ความรู้สึกจะตัดออกเลยนะคะ แต่ในเมื่อตอนนี้มันยังไม่ได้มีมูลอะไรมาก มันเหมือนได้แค่สงสัยพฤติกรรมบางอย่างของคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ ว่ามันมีบางอย่างที่แบบ ไม่ค่อยดีและ เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้ว ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงที่จะต้องสังเกตการณ์เขาไปก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของคู่ชาวธาตุดินกันบ้างนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ อืม เขารู้สึกเหมือนแบบการที่เขามาเจอคุณอะ มันคือโชคชะตา มันคือเรื่องบังเอิญ มันคือพรหมลิขิตอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน หรือไม่ Wheel of Fortune มันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขารู้สึกได้ว่าเหมือนตัวเขาเองมีความรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยนไปกับคุณ หรือไม่การกระทำของคุณนะคะ มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปสำหรับเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานสลับกันได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ แปดถ้วย หันหลังเลยเหรอ หนึ่งถ้วย เก้าไม้เท้า พลังงานหลักของคุณนะคะ The Sun โอเค สองไม้เท้า ให้ระมัดระวังปัญหาของระยะทางนิดนึงนะคะ กิฟว่า ถ้ากิฟ มีสัญชาตญาณในการอ่านไพ่ที่แม่นยำ และกิฟเชื่อมั่นในไพ่ของกิฟมาก กิฟว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าๆในความสัมพันธ์ ที่จบกันไปแล้วนะคะ ได้กลับมาวนๆเวียนๆ ทำให้มีปัญหาในชีวิตคู่ปัจจุบัน คืออาจจะเป็นคนเก่าของฝั่งเราหรือไม่เป็นคนเก่าของฝั่งเขานะคะ ชัดเจนมากๆ คือใจของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้นะ คือเขารัก เขารักแล้วก็เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุดิน แต่ว่าช่วงนี้เขาก็แลดูหายๆไปนะ เขารู้สึกเหมือนเขาอยากหายไปจากตรงนี้ เขาก็มีความอึดอัด มีความรู้สึกที่แบบเขาไม่รู้เขาจะทำยังไงดี เขาไม่รู้ว่าเขาจะหาทางออกแบบไหน เพราะสองไม้เท้ามาบอกแบบชัดเจนมากๆว่า ใครบางคนในที่นี้ยังคงมีใครอีกคนนึงอยู่ในใจเสมอ มันยังเป็นความรักที่ยังซึมลึกอยู่ตรงนั้นนะคะ ดูดีๆนะ ชาวธาตุดินนะคะ เลือกก็ต้องเลือกสิ่งที่ดี สิ่งที่มีความสุขให้กับตัวเองนะคะ และไม่ต้องให้ทำให้ใครต้องเจ็บปวดกับความรักนะ เขาจะทำยังไงกับคุณอีกคะ แปดไม้เท้า ควีนถ้วยนะคะ แล้วตามมาด้วย หกดาบ อันนี้ลอกกันมาหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้า ไพ่เหมือนกับเมื่อกี้มากๆ The Hermit บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ซึ่งเป็นธาตุดินธาตุเดียวกับคุณนั่นแหละ จะมีการพูดคุยนะคะ แต่รู้สึกเหมือนจะเป็นการพูดคุยที่แบบไม่เป็นผลดีอะไรเลยนะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะสื่อสารอะไรกับคุณ เรื่องแลดูอ่านจะไปทางชาวธาตุดินตัวธาตุดินเองนะที่มีปัญหานะคะ ก็ลองดูลองดูสถานการณ์โดยรวมโดยรอบดีๆนะคะว่าปัญหาณตอนนี้มัน มันเป็นยังไงกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้น เราควรจะต้องเคลียร์ไหม คนที่อยู่ในชีวิตจริงกับคนที่อยู่ในความทรงจำคือคนละคนกัน ไม่มีใครลืมใครได้ บอกทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ และก็ไม่มีใครแทนใครได้เช่นเดียวกันเนาะ ยังไงซะเลือกคนที่ สามารถเป็นไปได้นะคะ กับความจริงแล้วก็ปัจจุบันให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานเอาคำชีวิตรักของพวกคุณค่ะชาวธาตุดินจะเป็นยังไงกันต่อนะ ควีนถือไม้เท้า หกไม้เท้า The Emperor บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ ชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณด้วย อ่า ความรู้สึกที่มันมากมายนะคะ อาจจะมีใครในที่นี้ชอบบงการความรัก ชอบบงการแบบ เอาแต่ใจอะนะคะ อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้เลยมีความอึดอัดนะ เห็นไหม ห้าดาบ นะคะ ตามมาด้วย The Sun โอเค เก้าถ้วยนะคะ สามไม้เท้าเนาะ บางคู่บางท่านชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะหายกันไป สาบสูญกันไปหรือไม่ มีเกณฑ์การตัดสินใจแล้วก็การเห็นพ้องต้องกันว่าโอเค ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามันไปไม่ไหว ก็ไม่ไป ก็ยอมก็ได้ ถอยก็ได้ แล้วก็เลิกก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่อ่านมาได้แบบนี้เนาะ ก็อีกคนนึงก็พยายามใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขเหมือนประชดชีวิตเลยเนาะ ทั้งๆที่แบบบางทีคุณอาจจะเสียสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ตรงนี้ไปก็ได้นะคะ พลังงานชาวธาตุดิน ค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะคะ แต่กิฟคิดว่านะ ถ้าบางคู่ที่จบกันไปจริงๆ แบบขาดจริงๆอ่ะ ก็คิดว่าน่าจะจบกันด้วยดีนะคะ และอีกคู่ถ้าไม่จบกัน ถ้ายังสามารถสานความสัมพันธ์ไปต่อได้เรื่อยๆเนี่ย กิฟคิดว่าก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ พยายาม พยายามผูกพันกันไว้ ด้วยเหตุผลต่างๆมากมายนะคะ <laughs> ที่ ที่ยังอยากที่จะไปด้วยกันต่อ มันเป็นความอึดอัดใจบางอย่าง กิฟก็อยากให้คุณตัดสินใจเลือกความรักเนาะ ที่ดีให้กับตัวเองแล้วกันนะคะ ไพ่ที่มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการจบกันหรือว่าการคิดถึงคนเก่าๆนี่ก็ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ หรือไม่บางทีความรักของพวกคุณนะคะ ชาวธาตุดินอาจจะเริ่มต้นกันแบบ อ่า คุณก็รู้อยู่แล้วอะว่าเราอาจจะไม่ได้มีกันแค่สองคนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ฟ้าร้องแล้วเดี๋ยวต้องรีบอัดต้องรีบไปแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ระมัดระวังสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะ อ่ะ ไปต่อกันในเรื่องของคนโสดค่ะ คนโสดชาวธาตุดินเป็นอย่างไรบ้างคะ หกถ้วยตามมาเลยเหรอ ห้าไม้เท้า ห้าเหรียญ โอเค คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนที่เคยคุ้นเคยกับคุณ หรือไม่เป็นชาวต่างชาติไปเลยนะจ๊ะ แล้วคุณจะสนใจไหม คุณก็อุ๊ย ก็หวั่นไหวอยู่เด้ แต่คุณก็คิดว่าแบบ เฮ้ย มันจบไปแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเฟส refresh หรือว่าเซตอะไรไม่ได้อีกแล้วนะคะ เลิกค่ะ จบค่ะ ไม่เอาค่ะ แล้วคนใหม่ๆล่ะคะ จะเข้ามาบ้างไหมเอ่ยนะคะ ชาวธาตุดินนะ คนใหม่ๆมานะคะ โอ้ คนคนนี้อาจจะทำงานอยู่ในที่เดียวกับคุณนะคะ ก็คนคนนี้ก็มีปัญหาหัวใจมาพอสมควรแหละ อยากจะ move on ด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะติดต่อคุณมาจากเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะคะ พยายามเข้าหาคุณนะคะ ก็เราก็ต้องช่วยเขาด้วย เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ ในการที่จะลืมใครสักคนหนึ่ง อันนี้มัน อันนี้มันมองได้สองแง่สองง่ามเนาะ การที่เราจะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง หรือเราจะรักเขาจริงๆเนี่ย เราก็ต้องใช้องค์ประกอบหลายๆ หลายๆอย่างนะ ความสัมพันธ์ในยุคในสมัยนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก เป็น มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆนะคะ บางคนคบกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุยกันมาแบบหลายปีมาก แต่ก็ยังไม่ได้คบ หรือว่าไม่ได้คอมมิตกันสักทีก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงอยากให้ชาวธาตุดินนะคะ ดูดีๆนะ ไม่ใช่ว่าคือเขาจะต้องมาอาศัยเรา move on หรือว่าเราไปอาศัยเขา move on อย่างเดียวเนาะ ต่างคนก็ต้องต่างหาสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเอง ถูกไหม โอเคค่ะ คนคนนี้ติดต่อมาจริงค่ะ อยากพูดอยากคุยกับคุณก็จริงค่ะ แต่ว่าดูเหมือนเขาแลดูเหมือนจะมีปัญหา ยังไม่ลืมคนเก่าจริงๆค่ะ คุณได้พบเจอกับคนคนนี้แน่ๆนะคะ ยังไงก็หนีไม่พ้นเนาะ คุณก็พยายามที่จะช่วยเขา แต่ว่าคุณรู้สึกว่าเขายัง ยังเยอะอยู่อะ ยังคงแบบคิดถึงแฟนเก่า หรือว่ายังมีปัญหาคาราคาซังกับคนเก่าๆอยู่นะคะ คุณคงทำได้แค่โอเค ฉันนั่งให้กำลังใจคุณแล้วกัน ถ้าคุณอยากจะคุยกับฉัน อ่ะ คุยได้นะ เราเมคกันไว้แค่เออเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นคนที่เข้าใจกันในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ คงไม่ได้อยากสานสัมพันธ์อะไรไปมากกว่านี้เนาะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ โอเค เขาบอกว่าไพ่ใบนี้นะคะ แนะนำบอกว่าการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะคะ ไม่มีใครโกรธคุณ ไม่มีใครว่าคุณนะคะ สำหรับการเลือกเนาะ เลือกข้าง ข้างไหนที่ดีต่อใจเรา ข้างไหนที่เราพร้อมที่เราจะไปต่อนะคะ หรือข้างไหนที่มันควรจะพอได้แล้ว ข้างไหนที่เราควรที่จะหยุดดูแลตัวเองได้แล้ว สิ่งเหล่านี้นะคะจะถูกการพิพากษาหรือการตัดสินใจของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ยังไงก็คิดให้ดี คิดให้รอบคอบ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ขอให้ความรักคุ้ม คุ้มครองพวกคุณนะคะ แล้วก็มีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยละกันนะคะ สำหรับวันนี้กิฟต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ